แต่เราก็ถาม
คุณยายยุพิน อายุ หกสิบห้า ปี ตอนนี้กำลังเอาแฟบมาใส่ในถังแดงครับผม เพื่อจะทำความสะอาดหน้าร้านนะครับตู้จ่ายตู้จ่ายน้ำมันนะครับ
ตู้จ่ายน้ำมันตู้จ่ายน้ำมัน
ก็ช่วงนี้รถไม่ค่อยมีนะครับ คุณยายก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ จะเช็ดพวกตู้นะครับผม อันนี้คุณยายจะเดินไปแล้วนะฮะ ผมจะถ่ายอยู่ระยะทางไกลๆนะครับ คุณยายก็ไปแล้ว คุณยายขยันมากเลยครับผม สู้ชีวิตนะครับ ไปแล้วครับ คุณยายอายุ หกสิบห้า ปีนะครับ ยายยุพินนะครับผม มาทำงานที่จังหวัดระยองนะครับ ประมาณห้า ห้าหกปีแล้วครับ อยู่ที่ที่ปั๊มเชลนี่นะครับ ก็ผมชื่อช่างต้น channel นะครับ เป็นตากล้องให้คุณยายนะครับผม ตอนนี้ช่วงคุณยายวางนะครับ รถไม่มีนะครับผม รถน้อยช่วงสายๆหน่อยนะครับ คุณยายจะทำความสะอาดตู้จ่ายครับและตู้น้ำมันนะครับ คนอายุเยอะนะครับ ส่วนมากจะอยู่วางไม่เป็นนะครับ แกจะขยันนะครับผม ถ้าไม่ได้ทำงานแกก็จะแบบหงุดหงิดนะครับ ไม่ ไม่ค่อยมีความสุขนะครับ แกก็จะทำงานตลอดนะครับ ทำความสะอาด แต่ว่าอายุเยอะมันไม่เป็นอุปสรรคต่องานนะครับ แกคุณยายนะครับทำงานขยันนะครับ วัยรุ่นยังยอมแพ้เลยครับผม ช่วงเวลาวางคุณยายก็เช็ดตู้นะครับผม นี่นะครับ อายุ หกสิบห้า ปีนะครับ เป็นพนักงานเติมน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นทั่วไปนะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำไม่ค่อยได้นะครับ เพราะ เพราะอะไรครับ ร่างกายอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ เหมือนกับเด็กๆหนุ่มๆนะครับ เพราะว่าการเติมน้ำมันนี่คือแบบต้องเดินตลอดนะครับ เดินเติมแล้วก็บริการลูกค้านะครับ บางทีรถเข้ามาบางทีรถเข้ามาเยอะๆนี่เงี้ยคือแบบตรงต้องรีบอะครับ แต่คุณยายเขาคุณยายเก่งนะครับ คุณยายยุพินเก่งนะครับ คือแบบคุณยายแบบ คือเก่งมาก คือเอาอยู่อะครับ คืออายุไม่ไม่ใช่ อุปสรรคนะครับคือการทำงานนะครับคือเก่งนะครับการเชียร์ขายการบริการ การบริการนี้ยอดเยี่ยมครับผม แล้วก็คุณยายมีความอดทนนะครับ คุณยายก็ เก็บเงินสกอนนะครับเพื่อจะไปทำเกษตรอยู่ที่บ้านนะครับปลูกผักนะครับ ทำนานะครับผมบ้านคุณยายอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับคุณยายยุพินนะครับผม อันนี้คุณยายนะครับช่วงว่าง ก็อันนี้ก็วัยรุ่นนะครับผม พวกวัยรุ่น แล้วก็อันนี้คุณยายนะครับ คุณยายก็ก็ จะอยู่ว่างไม่เป็นนะครับคุณยายก็จะเช็ดพวกหัวใจอะไรนะครับผม ก็วันนี้คุณยายเขาเจ็ดโมงนะครับเลิกบ่ายสามนะครับผม จะมีพักเที่ยงหนึ่งชั่วโมงนะครับ คุณยายก็อยู่คนเดียวนะครับ เวลาเลิกงานก็อยู่ห้องพักนะครับอันนี้ก็เป็นห้องพัก ของคุณยายนะฮะ ห้องพักของคุณยายนะครับผม อยู่นี่นะครับห้องพักของคุณยายนะครับผมก็คุณยายก็จะนอนอยู่คนเดียวนะครับ เพราะว่า แกสู้มาคนเดียวมาตลอดนะครับตัวคนเดียวนะครับเวลาป่วยเวลาอะไรก็ ก็ต้องอดทนนะครับส่วนมากก็จะเป็น พนักงานอยู่ในปั๊มนี้นะครับจ้า เวลายายป่วยหรือว่าท้องเสียอะไรเงี้ยก็พนักงานก็ช่วยกันพายายไปไปโรงพยาบาลนะครับ นะครับผม คือเก่งมากอะคุณยายนะครับผม มีความอดทนความอดทนสูงนะครับ คือถ้าเป็น คน คนอาวุโสทั่วไปคนแก่ทั่วไปนะครับ ผมว่า คงจะทำงานไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นดูลูกดูหลานนะครับ แต่นี้คุณยายจำเป็นต้อง คือไม่มีลูกหลานให้ดูนะครับไม่มีลูกหลานดูแก่นะครับแกก็ต้องทำงาน ทำงานสู้ชีวิตนะครับเพื่อจะ เอาเงินนะครับ สักก้อนหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ใช้ชีวิตตอน อายุ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีนะครับเขาจะได้ แบบกลับบ้านไปทำนาที่ทำนาทำปลูกผักทำเกษตรนะครับอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็คุณยายทำงานได้วันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ วันหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทนะคุณยายก็ คุณยายก็กินประหยัดประหยัดนะครับ บางทีเด็กๆลูกหลานมีอะไรเนี่ยก็จะเอาเอามาให้คุณยายกินนะครับบางทีเข้าไปตลาดก็ก็ซื้อฝากคุณยายนะครับ ก็คุณคุณยายก็ประหยัดนะครับ ประหยัดอยู่นะครับผม ก็คุณยายก็น่าสงสารนะครับ คือบางทีได้เงินมาอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบว่า คนนี้ยืมคนนี้ขออย่างเงี้ย ก็ไม่ให้ก็ไม่ได้นะครับ คือสุดยอดแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยครับอายุ หกสิบห้า ปีนะครับเขาจะมีลูกหลานนะครับทำงานเนี่ยทำงานแล้วก็แบบว่า ถึงเดือนนี้เขาจะฝากให้พ่อแม่นะครับ ฝากให้พ่อแล้วก็แม่ของเขานะครับ เดือนละ ห้าหกพันเจ็ดพันอะไรเงี้ยครับผม แต่ว่าคุณยายก็ไม่มีลูกฝากให้นะครับ คุณยายก็ต้องทำงานเพื่อเก็บตังค์นะครับ อีกประมาณสักปีหนึ่งสองปีคุณยายก็จะนาน่าจะกลับบ้านแล้วครับ คุณยายก็บอกว่า ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แบบบางทีก็ปวดขาเข่าไม่ค่อยไหวแล้ว ร่างกายไม่ค่อยไหวแล้ว ก็ช่วงนี้ก็ต้องเก็บตังค์ก่อน แต่ว่าผมว่าผมว่าดีนะคุณยายมาทำงานที่นี่นะคือได้ออกกำลังกายนะครับ ได้ออกกำลังกายแล้วก็ทำให้คุณยายไม่ค่อยป่วยนะครับทำให้คุณยายแข็งแรงครับผม เพราะว่าคุณยายได้ขยับร่างกายตลอด แล้วก็อยู่กับคนหลายคนนะครับ มันก็จะไม่ค่อยเครียดนะครับ มันก็จะแบบหัวเราะแบบคุยกันสนุกสนานเนี่ยครับผม แล้วมันก็จะแบบไม่เหงาไม่คิดเยอะนะครับผม แล้วก็ถึงเวลาก็ทำงานเลิกงานก็พักก็เข้าห้องพักผ่อนนะครับ คือคุณยายเก่งมาก ผมก็บางบางครั้งคนถ่ายเนี่ยตากล้องให้คุณยายนี่ก็แบบว่ามีท้อนะครับ บางทีมีอุปสรรคมีเรื่องราวนะครับ เข้ามาในชีวิต บางทีเราก็ท้อนะ แต่ว่าเราก็ท้อแล้วก็แบบหมดกำลังใจนะ บางทีขนาดเราวัยรุ่นอ่ะ เราก็ยังมีเหนื่อย มีปัญหานี่ปัญหาโน่น ปัญหาชีวิต ปัญหาครอบครัวนะครับ แต่ว่าเรามาหันหันมาดูยาย เออ คุณยายยังสู้เลย ทำไมเรายังทำไมต้องท้อด้วย ทำไมต้องคิดเยอะด้วย ทำไมต้องคิดมากด้วยล่ะ เออ แล้วก็เลยแบบว่า เราเอาคุณยายเป็นเรียกว่าเป็นแบบอย่างนะ เป็นเป็นไอดอลเป็นแบบอย่างนะครับ ให้พวกพวกเรานะครับ บางทีเราท้อก็ดูคุณยาย เออ คุณยายอายุหกสิบห้าปี คุณยายยังสู้ชีวิตเลย คิดดูดิ คุณยายยังทำงานได้เลย แล้วเราเพิ่งอายุแค่สามสิบกว่าเอง ยี่สิบกว่า สามสิบกว่า ทำไมเราจะไม่สู้ใช่ไหม เออ เราก็เลยได้ความคิดมาจากคุณยายนะครับ หลายๆครั้งนะที่เราท้อ เราก็ จะดูคุณยายเป็นแบบอย่างนะครับ แต่ว่าคุณยายบางครั้งคุณยายก็ท้อนะก็เขียนนะคุณยายก็มาปรึกษากับลูกๆหลานๆนะครับแต่ว่าการปรึกษากันเนี่ยมันก็จะมีทางออกช่วยกันคิดช่วยกัน เอ่อก็เรียกว่าให้กำลังใจกันจะมีกำลังใจแต่ว่าทำงานต่อนะครับ บางครั้งก็ คุณยายก็ท้อ คิดเยอะ ประมาณเนี้ยแต่ว่าลูกๆหลานๆก็จะให้กำลังใจ แต่คุณยายเป็นคนอดทน อดทนสูงความอดทนสูงครับ คุณยายเป็นคนอดทนสูง นะครับแล้วก็ขยันไปที่ไหนก็จะมีคนรักคนชอบ นะครับแล้วก็การพูดการจาของคุณยายนะครับ คุณยายพูดเพราะพูดดีนะครับผม ก็อยากจะฝาก เอฟ ซี นะครับทุกคน นะครับ เอ่อ ฝาก กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามคุณยายด้วยนะครับ เผื่อจะได้เราสองคนของคุณ ช่างต้น Channel กับคุณยายก็จะได้แบบมี รายได้นะครับ คนดูเยอะๆก็จะมีรายได้ในการ ทำช่องทำคลิปนะครับซื้ออุปกรณ์มาถ่ายคลิปคุณยายนะเขาจะแบบแบบมี มีแบบว่า งบประมาณมา มาเลี้ยงชีพตัวเองนะครับ ก็จะฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แค่นี้นะเอ่อ ช่างต้น Channel จะจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวก็จะตามมาทำคลิปคุณยายต่อไปนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ